อ่ะ เลี้ยงสลิดในบ่อปูนนะครับ นี่เป็นบ่อปูนนะครับ นะฮะ มันก็ขยายพันธุ์ดีนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงแล้วมันโตเฉยนะครับผมเลี้ยงเลี้ยงไม่ใช่เลี้ยงเป็นอาชีพนะครับไม่ใช่เลี้ยงเป็นธุรกิจ ก็เลี้ยง เลี้ยงไว้ ประกอบอาหารภายในบ้านนะครับ นี่ครับ แต่ผมจะจับ อ้าว จะจับถ่ายน้ำลง จะจับลงบ่อนี้ครับ เพราะบ่อนี้ผมจะถ่ายน้ำออกครับ อ่ะไปไปอยู่นู่น นะครับ บ่อปูนนะครับเนี่ย เป็นปลาสลิดนะครับ แต่บ่อนี้จะมีปลานิลปลาอะไรด้วยนะครับ ปลาสลิด นะครับเดี๋ยวผมวิทย์บ่อก่อนครับ เลี้ยงในบ่อปูนมันก็เจริญเติบโตนะครับตัวก็โต คือผมเอาขึ้นขึ้นประกอบอาหารหลายครั้งแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็ปล่อยไว้ปล่อยไว้เสร็จปุ๊บมันก็ ฤดูการวางไข่มันก็จะวางไข่ ไข่แล้วก็ออกลูกเล็กๆมาเสริมเสริมอีกนะฮะ ผมซื้อมาเมื่อ เมื่อห้าปีที่แล้วนะครับมาเลี้ยงก็ ก็จับจับกินเป็นอาหารเรื่อยๆนะครับ นะครับ ก็ตัวโตใช้ได้อยู่ครับอันนี้ตัวยังไม่โตนะครับเนี่ย มันเป็นลูกของรุ่นรุ่นรุ่นหลายรุ่นแล้วครับ เดี๋ยวจะปล่อยลงนี่นะครับ ผมจะย้ายลงลงในบ่อบ่อใหญ่ครับ สลิดปลาสลิด ซื้อครั้งเดียวครับ เลี้ยงครั้งเดียว เออซื้อมาเลี้ยงครั้งเดียวนะครับมันก็ออกลูกออกหลานนะครับ เดี๋ยวผมวิทย์บ่อให้หมดก่อนครับ มันอยู่ใต้ผักตบใต้อะไรนี่แหละครับ ก็ อยากมาถ่ายให้ชมครับ ดิ้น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 มาโอ้โห เต็มกล้องเลยครับ นี่ครับ อือหือเข้าเต็มเลนกล้องเลยครับ นะครับ ให้ดูตัวมันครับตัวโตมากนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงในบ่อปูนไม่โตนะครับโตครับ ออกลูกออกหลานดีด้วยครับ ไปลองทำดูครับ เผื่อท่านสนใดสนใจอยากจะเลี้ยง เนี่ยผมก็จะเอาลงบ่อนี้ให้หมดครับ นี่บ่อนี้ก็บ่อปูนนะครับ นะครับ บ่อปูน ไป บ่อนี้มีทั้งปลานิลครับ นู่นครับก็ดิ้นมาเรื่อยๆนู่นครับ <laughs> อยู่ในนี้เยอะครับนี่ตรงนี้มันเป็นโพรงครับเป็นหลุม นะครับ โอเคครับขอ ขออนุญาตวิทน้ำก่อนครับเนี่ยผมก็จะตักน้ำวิทออกแบบนี้นะครับ พอพอดีผมดูดน้ำออกไปแล้ว ใช้สายยางดูดออกไป ตัวที่ผมทำที่ระบายน้ำไว้ตรงนู้นมันตันนะครับแล้วมันดึงออกไม่ได้มันรู้เพราะอะไร ดึงออกยากก็เลยต้องมาดูดดูดเอาครับ นี่ครับ อ่ะให้ชมครับให้ชมอีกตัว อ่ะเดี๋ยวให้ชมอีก โอ้โหลื่นครับลื่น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  นะครับ นะครับสลิดในบ่อปูนครับพี่น้องท่านใดเพื่อนๆก็ไปลองเลี้ยงดูนี่ ปลาปลาปลากระดีก็มีนะครับกระดีก็มาปล่อยปนกัน <laughs> ปลากระเดิดครับปลากระเดิด อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต จับ โอ้ย โทรศัพท์เลอะหมดเลยครับ น้ำลดหลายแล้วครับ เอามาให้เบิ้งครับ จับลงไปในบ่อนี่หลายตัวแล้วครับ โอ้ยมันกระเด็นครับ เด็นเข้าตา ไปลงไปพุ่น ลงไปนู่น ย้ายบ่อมันครับ อ๋อให้เบิ้งซ้ำนี่แหละพี่น้อง มันกระเด็นกระจุยกระจายพวกเนี่ย ท่านใดจากมีทั้งอันไทยทั้งลาวนะครับเนาะ ผสมปนเป ออกผสมปนเปกันโอ้ยมาดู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  นี่ครับ โอ้โห โอ้ย กระเด็นในโทรศัพท์หมดแล้วหน้าจอเลยอืม อืม อ่ะนี่ครับ สวยๆครับ ไซส์สวยๆ อ่ะ ให้เบิ้งครับให้เบิ้ง ลงนี่แหละครับ ว้ายลงไปนู่น โอ้อาจจะงงๆเนี่ยครับพี่น้อง นี่นะครับ ให้เบิ้ง นี่แหละเขาค้นจับปลาครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับ มีทั้งไทยทั้งลาวครับปนกันต้องขอโทษด้วยครับ แต่บางที่ก็ต้องเว้าไทยนะมันยานเพิ่นฟังบ่รู้เรื่องนะครับเนาะบางคนเบิ่งอาจจะบ่รู้เรื่องนะครับ นะครับอยู่ในบ่อเป็นบ่อปูนครับ เลี้ยงไว้กินตลอดปีครับ มันออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆก็ จับกินได้ตลอดนะครับ อ่ะ ให้เบิ่งอีก นะครับ โอ้ เอาแค่นี้แหละครับครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณมากๆนะครับเอาไปลองทำดูนะครับ อ่ะ ขอบคุณที่รับชมเอาเบิ่งตัวยังไงนี่บ่โอ้นี่นี่เงานี่ขึ้นมาเฮ้ย ขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง เอา นะพี่ โอ้ บริเบิ่งอันกล้องนะครับ ผมจับปลาอยู่หลุมนี่นะครับนี่ อาจจะไล่ตาเนี่ยนะครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้มันอยู่ในหลุมนะครับเฮ็ดหลุมไว้นะครับ เอาขอบคุณที่รับชมครับ ไปลงไปนู่น อาจจะไล่ตาเนี่ยต้องขอโทษอภัยหลายๆเลยครับ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งครับ